หลังนี้เสามันมีกี่อันละอีน้องอ้อมจันเสามันมีกี่ต้น
ดอก
น้อยอุทัยได้มานั่งบนหามว่าจะยกตีดอนเอาไปซ่อนตีห้องเฮือนแม่อุ้ยหลานเสามีกี่ต้นแม่แก่นตามนเสามันมีกี่อัน
ก็ตายบอดแต่ยังหมอไปนับ
น้องเมย์ค่ะ แมลงนี่เลี้ยงโต๊ะจีนกะค่ะโอ
โอ้
บอดโด้
โด
โอ้แมลงนี่แม่ครัวมาได้จอพักการแล้วนะ แม่ประธาน มีไหนเฮีย
แม่ประธานอย่างไอ้วะไร
แม่ประธานทองคำไปไหนแม่คำ
เจ้า
แม่คำ แมลงนี่จอพักการเหลือแน่นอน <laughs>
ไม่เหลือยังประกาศจะไปปอกกับโต๊ะจีนประกาศ
เอามีแผลโต๊ะจีนพ่อเอ๊ะเขากี่ข้อแรงแล้วก็ปิ๊กได้วะฮะ วิหลานเนาะเบกากี่ข้าวบ้านละ
อันนี้ก็แม่นก่ะ
ใจอย่างนี้เพื่อมาขาย
อ๋อเจ้า ก็เรียกว่าโต๊ะจีนอีก ถามว่าใดก็ไอ้
ข่าวว่าเฮือนแม่อุ้ยหลานหลังงามหลังใหญ่กับพี่น้อยโอไทยไอจะถามอ้อมจันเฮือนแม่อุ้ยหลานเสามีกี่อันพอเล่าไข่ปันเสามันมีกี่ต้นกันก็เป็นคนแม่ไอจะแน่ก็คือเต็งกันตัวเป็นกับไฟเด้งไอจะเป็นไฟยน
ย้อนหน่อยอย่างเจ้า
ยนกำซอ
อ๋อได้เลย มันว่าคนนะก็ฉลาดจะมาปราบคนลวกไอ้จะมาทำสวกก็อีนางอ้อมจันนะโอไทยไอ้มาตั้งคำถามเฮือนแม่อุ้ยหลานว่ามีเสากี่ต้นนะน้ำเมืองเลิกกะคำบัดเลิกกะไก่ครัวข้ากับตัวจาดหน้าบะปนคนจะตีดอนเอามาห้องตีโฮงเปิ้นมีสองต้นนะบ่ได้
เด้อ ว่าไปเลยค่ะ
โอ้แต่ไก่โอไทย
เพื่อนถึงหลังว่าเสาไม่สองต้นอู้ไปเลยเอา
บ้านหลังนี้ปั้นก่อนหลังอาจารย์ใหญ่ อุทัยอ้ายยังบ่เข้าใจ จะถามอ้อมจันก็อีนายเก็บก็มามายายว่ามีสองต้นนะเสาสองต้นได้ตึงงามได้ตึงดีลมหลวงมาตีบะก้นบะล
แต่กะเวอยู่
ม
มีสองต้นแต่กะ
จริง เลยน้อง
เฮือนใหม่แม่อุ้ยลานแปลงเสียงเป็นลายล้านอ้อมจันนะกู้ข้างว่าสองต้นนะกับกัน
เจ้า
โอ้อย่างอีมันบาใจอ้อมจันนะบ่าวว่าน้องป่ามานะไอ้กะยังเบาโห
อ่ะ
เขาว่ายามเจ้าว่าไอ้มาอยากกินนะแกงมอกตาวันแรงมาจะกินนะลาบลูเสามีสองต้นอย่างใดบ่าโหอ้อมจันปะโอ้ฮืออุทัยเขาฟัง
โอ้ยก็เสาลักเสาเก้ามันก็มีสองต้นนะไก่อุทัยเจ้า
เฮือนแม่อุ้ยหลานประเสียงไปหลายล้านอ้อมจันนะกู้ข้างยังบ่เล่าว่าใครปันเฮือนหลังนี้เสามันมีสองอันความหมายของมันเป็นอย่างใดน้องเน่าตกต้องมงตกตรงตกส่งซอกันนะสองคนจะถามแม่อาจารย์เก่า จีมและน้องมา
ไม่ตึงเสาเจงปิ้นไม่ตึงเสาเจ้ากะเสาวาลิกะปิกะปอกะเสาวาลูกกะเสาลานไม่ตึงเสานอก็ไม่ตึงเสานางเสาที่สำคัญนะว่ามันมีสองต้นนะมาซอห้ามเมือนอุ้ยลานเจ้าน้องอาปามานาไอจะไปข้างจุ่มคดตีตอนนะว่ามาห้องตีโฮงปิ้นมีเสาสองต้นนะสัมมาคา
เออไอ้ชลาอย่าตีนพัดลมฮะ
ญาติปีน้องมากันนะจนควายเอาใจใส่งานแม่อุ้ยลานนะจะอู้เรื่องเสาสำคัญนะมันละก็มีเต้าอีหนึ่งเสามงคลสองสอมนางพญาสิทธิ์อีป้อจันดาจะว่าไปตามนี
อ๋ออย่างนั้นไง
้ จีมสองต้นเต้านั้น
นึ่งสาวมงคลสาวสองน้องกับพญาเป็นอย่างใดกาในปอเล่าว่าใครปานาสุกลัมมากินมาได้ยาไม่ยาลำมากินมาลำกะอันนี้อย่าเป็นกรรมมาโคนาเทาวกะบักแก้วตางูเขียวว่ามันยังบะตันรับปะเปิ้นว่าตับตกโตละมันยังบะตันเน่าเสามงคลเป็นอย่างใดกันเล่าอ้อมจันนะน้องเน่าเพียวเสานางพญา
เสาสำคัญในไทยเนาะ
จะไปละพ่อกาจิม จะไปละ ปืนเลิกซอมากำเนอะเอาไปขายตะพูงอ่ะเออ
อ๋อจะเอาไปขายตั้งปูนก่อนมันก็มาใหม่
ปืนเลิกซอมากำเนอะจะขอลองอนนซื้อสักสามอัน เดี๋ยวนี้เมาซออยู่กินมาได้
มันจะไหนเลย
กะปินอ่องโพชัยเปิ้นซ้ำนั่งตั้งข้างอ้อมจันทคนงามยังบัดเล่าว่าเหตุผลสาวนางพญากับสาวมงคลขอป้อบอกกับไอ้เขาว่าตีนี้เสามงคลมันหมายถึงกะอันยังแล้วสาวนางพญาแถมเสาหนึ่งนี้
เจ้า
จีมกันเลยน้อง
มันว่าเสามงคลโปกขึ้นจากปืนหมอกตาวันขึ้นหมอกไก่ตื่นเสาะกินเอาเสาลงฝั่งตั้งไว้ในดินใบบักเต้าบาตานาหินฝั่งหินเสาไว้เพื่อเป็นก็สิริมงคลสิ่งกังวลบ่เข้ามาใกล้ ก็เป็นอันว่าเสาหลักใหญ่เปิ้นได้มีความสัมมาคา
อ๋อเสามงคลนี่เปรียบเหมือนกับ
เจ้า
แม่อุ้ยหลานเนาะ
เสามงคลนี้เปรียบเหมือนป้ออ้อมจันนะจ้างซอน้องจะเล่าไข่ปัน
อ๋อ
เป็นแฟนของแม่อุ้ยลานนะจะบอกเฮือตัวโก้ข้างเฮือนหลังนี้ตึงบ่ม่นก็บ่มองมีป้ออุ้ยสองช่วยตุ้มช่วยกำ
เออป้าอุ้ยสองเสียไปหลายปีแล้วครับ
เจ้าป้อก็ยังคิดถึงคุณความดีอยู่ในไทยเนาะ
เป็นว่าสาวมงคลอันนี้เปรียบเหมือนป้ออ้อมจันนะแจ้งซอว่าเปรียบเหมือนแม่เหมือนกับป้าป้อซองเจ้าลาวมันจะเปล่าเจ้ายองถือว่าป้ออุ้ยสองจากไปแล้วเราแต่ว่าลูกหลานเปิ้นก็กึด ตึงหาแปงบ้านแปงจองเปิ้นบ่ลืมคนเก่า
เจ้า
กึดตึงหากะตึงวันข้ามเจ้ากึดหาป้อเจ้าสองเมือง
อ๋อเจ้าเคยเป็นเสาหลักเสาเก้าลูกคือหลานนะเจ้านะ
เป็นว่าเสามงคลนี่เป็นเปรียบเหมือนป้อแถมต้นนึงนอกบ่อูได้ไปเปลืองสาวทวนแรกเหมือนกับป้อสองเมืองกับแม่ตาแลเจือนที่จากลูกจากเต้าเสานางพญาเราจะเป็นอย่างใดขอพ่อเล่าจากใครตั้งแต่ปลายหอดเก้า
เจ้า
จีมและน้องมัก
เสานางพญาก็สำคัญนะแต่นออ้อมจันนะจ้างซอว่าจะเล่าไข่ปัน เปรียบได้เหมือนแม่อุ้ยลานมีความสำคัญนะยิ่งใหญ่แต่แต่
เชิญนั่งครับเข้ามาเลยครับ
พระคุณบุพ การี
เข้ามาเลยค่ะ
เปิ้นเคยมีเคยได้เพื่อเพ
มาเลย
เปรียบได้ก็เหมือนกับแม่ดูแลลูกเต้าเหมือนมา อืม
ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะ ท่านรองครับท่านแดดช่องมาทางเพนเนอะ ทางปูนท่านแดดช่องมาเพนเนอะ เป็นห่วงท่านรอง POYLUANG อาจจะไม่ได้มา
เป็นห่วงก็ท่านรองไอไทยเนาะ
<laughs> เออ
เสานางพญานี้เปรียบเหมือนแม่คอยดูแลลูกเต้าบุตรตาพระคุณอุ้ยหลานมีมา ดูแลปกคงมาลูกเต้าตึงบอกว่าอุ้ยหลานอุ้ยสองป้นก็ตึงรับรองเป็นเสาหลักเสาเก่า
เออแม่นละ
จริงเมินมาเจนลำ
เป็นว่าสาวมงคลกับสาวนางกับพญากับอันนี้แล้วว่านาได้มาเล่าว่าใครปันนาเมืองนะกับว่าอุ้ยสองอุ้ยลานาแถมกำนั้นอีน้องอ้อมจันที่เป็นกานาเป็นเก้าบาเดียวอุไทยไอมานั่งบนหามจะขอขอบคุณเป็นลูกหลานตาลเต้า
เจ้า
เป็นการมาเสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟเหล้าละเอวนี้ เป็นการเข้ามาเสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟเหล้าบาเดียวนี้เราถ้าจะเมาคนลิ้น นั่นแหละ
มาใจเมาเบียร์กะ
ใช่
อ๋อ มาเดี๋ยวนี้มาลักเมาไม่จำปาแหละ
พ่อบอกอะ
โอ้
เมาอย่างแม่จำผา
ก็ไอ้ว่าเมาคน
อันนี้ก็เป็นแม่แล้ว
ไอ้ว่าเมาคนมาเสิร์ฟมาลินเอีย
กูจะเป็นหลานเคยอุ้ย เนี่ยอุ้ยหลานเนี่ยโอ้โห ท่านรองครับเดี๋ยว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  stop stop
หน้าอย่างนี้จะได้เป็นว่าก้าอุ้ยหลานหันลายคนนี้กันเนี่ย
ท่านรองครับท่านรอง น้องโมเมแต่งงานยังครับ ฮะ ได้เหรอ ได้นะท่านรองเอออีกอ่ะ
ไอ้อุทัย
ท่านรองอานนท์เป็นพยานช่วยผมเนอะเออพยานช่วยผมนะครับ
พยาน เจ้า
ถ้าน้องถ้าน้องโมเมมีแฟนแต่นี่ผมจะมาสมัครเป็นหลานเคยวิหลานนะดิ
โอ้ย
วิหลานครับ เปิ้งใจเคยจ้างซอก็ครับ
โอ้ยหลาน
เอออย่างนี้อ่ะ
โอ้ยหลานเจ้า เคยจ้างซอลูกใจจ้างซอหลานใจจ้างซอนี่นะ
เออ
ใคร จะไปใครได้